คลิปนี้จัดให้ commentator กูรูอัศวินออนไลน์ทั้งหลาย ขอทุกท่านโปรดทราบนะคะ ขอย้ำแก่มุสลิมบางกอกนะจ๊ะ พวกท่านไม่ได้รู้จักคุ้นเคยกับวิถีชีวิตชายแดนใต้กันหรอก พวกคุณก็คือชาวไทยเมืองบางกอกทั้งนั้น เดินสยามช้อปปิ้งพารากอนห้างสรรพสินค้าหรูหรากันทั้งนั้นแหละ พอดิฉันพูดเรื่องชายแดนใต้ทีไรนะ ไอคนที่ออกมาคัดค้านเขาแล้วก็คือมุสลิมบางกอกทั้งนั้นเลย ทำไม กลัวดิฉันจำชื่อไม่ได้หรือไง ขอย้ำอีกหลายๆรอบเลยนะคะ คลิปรวมตัวเยาวชนสามจังหวัดชายแดนใต้นั้นน่ะไม่ใช่การประกวดชุด คนที่คิดและพูดเช่นนั้นน่ะคงจะลืมก้อนสมองติดตัวมาตั้งแต่เกิด คนไทยยังไม่โง่ได้ถึงขนาดนี้นี่นะ อนาคตของชาติจะเป็นยังไงต่อไป ในคลิปนั้นนะ อี พี สามหนึ่งศูนย์ น่ะดิฉันได้รับทราบข่าวจากคนในพื้นที่ และคลิปที่ถ่ายโดยคนในพื้นที่เป็นคนไทย หากไม่มีเสียงคนถ่ายคลิปพูดภาษาไทยจะไม่รู้เลยว่าคลิปนั้นอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ยังมีข้อแก้ต่างมาอีกหลายๆคนนะคะ เป็นการโชว์ชุด ไอ้พวกเด็กที่มันอยู่ในงานนะ มันคงหัวเราะฟันหักในความงี่เง่าของคนไทย เพราะการแสดงออกชัดเจน การจัดกีฬาสีใดๆหรือการแข่งขันใดก็ตามในผืนแผ่นดินไทยนะย่อมมีการพูดภาษาไทย ไม่มากก็น้อยละอะ แสดงตัวตนว่าเป็นคนไทย ด้วยสัญลักษณ์ของสิ่งบูชาสูงสุดของแผ่นดิน เช่นธงชาติไทยพระบรมฉายาลักษณ์พระประมุขของแผ่นดิน แต่ในงานนี้มีแต่อัลเลาะห์ผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็พูดถึงเรื่องอดีตชาติ เราอิสลามมาลายูอาศัยอยู่บนแผ่นดินไทย ฟังแล้วไม่ขำเหรอ ดิฉันละขำนะคะ พวกคุณน่ะมีทองอยู่ในมือดินแดนประเทศไทยนี่คือดินแดนสุวรรณภูมินะคะ มีทองอยู่ในมือเนี่ย แต่ไปไขว่คว้าหาอากาศที่มันจับต้องไม่ได้ จำได้ไหมคะ เราชาวมาลายูบลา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  มาลายูอะไรจ๊ะ คนไทยทั้งนั้นเลยอ่ะ เกิดเติบโตบนแผ่นดินไทยทั้งนั้นเลยอ่ะ รัฐบาลไทยคนไทยเลี้ยงดูทั้งนั้นเลยอ่ะ เห็นแล้วก็เหนื่อยใจนะเนี่ย พวกคุณไปอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นคนไทยอยู่ดี คุณไปอยู่ประเทศไหน ประเทศมุสลิม ห้าสิบเจ็ด ประเทศ คุณก็ต้องมีสังกัด คุณก็ต้องแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นคนไทย ถูกไหม คุณจะละทิ้งความเป็นคนไทยไม่ได้ คุณต้องมีสังกัด โดนคนอื่นหลอกให้เผาบ้านตัวเองก็ยังเชื่อนะเนี่ย วันไหนที่พวกคุณได้สามจังหวัดชายแดนใต้ไปจริงๆนะ วันนั้นประเทศไทยจะสร้างกำแพงกั้น ให้พวกคุณกอดปัตตานีไปเลย กอดให้หนำใจไปเลยนะ รัฐปัตตานี รัฐปัตตานีนะ วันนั้นนะพวกคุณจะรู้สึกร้องไห้ขี้มูกโป่ง แล้วอย่าบอกว่าไม่เตือนกันล่วงหน้านะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ